นะครับ ใครเห็นภาพนี้แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ตอนนี้เป็นการรำขอพรแล้วก็รำแก้บนให้กับ คุณแม่ที่มาจากหนองคายนะครับ มาจากหนองคายเมืองบั้งไฟพญานาคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดี 1,938 ท่านนะครับ ภาพบ่ชัดบ่ครับผม สวัสดีคุณสุพรรณีนะครับ ภาพมันอาจจะบ่ชัดต้องขอโทษหลายๆเด้อครับผม เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสัญญาณนะครับ ถ้าสัญญาณน้อย มันก็ไล่แสงไม่ทันนะครับ มันกับปรับแสงไล่แสงบ่ทันครับเพราะว่าอยู่บ้านลุงพลมันเป็นภูเขาไงพี่น้องภูเขาหลายนะครับ
เอายังไม่จบยังไม่จบกำลังขึ้นกำลังขึ้น
สัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะครับ สวัสดีแม่มดนะครับผม สวัสดีคุณนกผลบุญฝากกดไลค์หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีคุณสุนันทาอสมอาศัยเมียแมนครับผม ดีดีฟังคนรู้ท่าน ตอนนี้ก็ กำลังเสี่ยงเซียมซีนะครับ สวัสดีคุณศรีจันทร์นะครับ สวัสดีคุณศรีอัธนา สวัสดีคุณมอมแมม สวัสดีคุณจอมใสสะอาด สวัสดีคุณเรียบยางตลาด เบอร์ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีคุณศรีริคุณกองมณีด้วยครับผม สาธุสาธุสวัสดีคุณสมหวังนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นมือสันวันดีพี่น้องครับ สาธุบุญให้กับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณพัฒน์ศิรินพัฒน์นะครับ ได้ตัวในบูม เลขมันกันมีหลายตัวพี่น้อง ได้ตัวไหนแม่บอก FC เนี่ย FC อยากรู้ว่าได้ตัวไหนบ้าง ฮะ18อ๋อ18นะจ๊ะ อันไหนป้าลอง
เบิ่งโทรศัพท์กัน
ฮะ18 18ครับพี่น้อง18กับตัวไหนบ้างครับ ซื้อพอประมาณนะจ๊ะ500คูณ500ไปเลยหมดเลย เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดีบ่าวลาวนะครับ สวัสดีคุณสมนึกนะครับ ขอให้ได้เลข 37 ขอบพระคุณครับ สวัสดีคุณศิวาลัย สวัสดีคุณสายยนต์นะครับ สวัสดีคุณธีรดานะครับ สวัสดีบ่าวลาวนะครับ สวัสดีคุณเกมนะครับ สวัสดีคุณธวัชชัยนะครับ สวัสดีคุณโกสมุยนะครับ เอ้ย เกาะสมุยนะครับ สวัสดีเย็ดลั่นทุ่ง ขอบคุณปันควายนะครับ สาธุบุญนะครับ สวัสดีคุณพิมพ์ประภัย สาธุ สาธุครับผม สวัสดีคุณวันดีนะครับ สวัสดีคุณนัตติยานะครับ นัทยานะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้บูมน้อยหน่อยเด้อพี่น้อง อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีคุณเจริญนะครับ สวัสดีคุณอัญชลีนะครับ สวัสดีคุณสมบัตินะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มันหมานนะจ้า ขอบพระคุณนะครับ ไฟพอรอๆ สวัสดีคุณสุวรรณนะจ้า สาธุ สาธุ สาธุนำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีคุณปิยนุชนะครับ
เป็นล้านๆ นะวันนี้
สวัสดีคุณศิวาลัยนะครับ สวัสดีคุณธีรดานะครับ สวัสดีคุณปิยนุชนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อ สวัสดีคุณสังวรจากสงขลานะครับ จากภาคใต้นะครับผม สวัสดีคุณกุหลาบอินดี้ด้วยจ้า สวัสดีคุณกุหลาบอินดี้นะครับ สวัสดีพอเพียงดีมากนะครับ ป้าสู้ๆ เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีคุณโฟนพีเอ็มนะครับ เห็นกล่องเนี่ยมันมั่วบ่แม่นครับผม ภาพมันบ่ชัด FC สามารถปรับภาพอยู่ในไลฟ์สด FC สามารถปรับภาพอยู่ในโทรศัพท์ของ FC ได้นะครับ เข้าไปอยู่ตรงจุดไข่ปลาสามจุดนะครับ แล้วก็ปรับภาพนะครับผม ปรับขนาดภาพนะครับ สวัสดีคุณบุญยนุช สวัสดีคุณสายฝนนะครับ สวัสดีคุณพิมพ์ประภัย สวัสดีพี่แจนบิวตี้ ชัดอยู่นะพี่แจนเนาะนะครับ ฟันไปยาวๆ เลยจ้า ขออีก 1 ชั่วโมงจ้า